แหวนที่หลายๆ คนตามหา เนื่องจากทางร้านเคยเห็นมีลูกค้าหลายๆ ท่านสนใจและก็สอบถามเกี่ยวกับแหวนลงยากันเข้ามาค่อนข้างเยอะ วันนี้พูนทรัพย์มีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะ แหวนลงยารุ่นใหม่ของทางร้าน มีเข้ามาแล้วนะ มีเข้ามาใหม่ด้วยกันทั้งหมด 3 แบบ 3 สไตล์ แหวนวงที่ 1 แหวนลงยาในดีไซน์ฉลุมาคี ซึ่งหากใส่แล้วจะให้ลุคในการใส่ที่ดูโดดเด่น มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร แหวนวงที่ 2 แหวนลงยาดีไซน์หัวใจ ซึ่งหากสวมใส่แล้วจะให้ลุคที่ดูอ่อนหวาน อ่อนช้อย และยังคงความสดใสไว้อีกด้วย แหวนวงที่ 3 แหวนฉลุดอกไม้ลงยา หากสวมใส่แล้วจะให้ลุคหรูหรา สุขุม และยังคงดูเรียบง่ายอีกด้วย และแหวนทั้ง 3 วงนี้สามารถใส่ติดตัวหรือใส่ออกงานก็ได้หมดเลยนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของ เพียงนำแบงค์เทาสองใบมาสั่งซื้อกับทางร้าน รับรองมีทอนกลับไปแน่นอน สามารถสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร LINE แอด หรือว่า Facebook ได้เลยนะคะ และทางร้านยังมีบริการจัดส่งฟรี หรือบริการชำระเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มอีกด้วยนะ พูนทรัพย์ อนุรักษ์ สืบสานเครื่องประดับไทย